ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะวันนี้
นี่ครับ
15,242 รายนะคะผู้ที่ติดเชื้อในประเทศ 15,060 รายผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ 182 รายค่ะหายป่วยวันนี้ 8,955 รายหายป่วยสะสมอยู่ที่ 258,841 รายป่วยสะสมตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 337,680 รายกำลังรักษาตัวนะคะ 111,393 รายเสียชีวิตเพิ่ม 23 นะคะ อันนี้ตัวเลขวันนี้
ก็รายงานอย่างฝนรายงานนี้ทุกอย่างมันก็ดูสบายๆเนาะไม่ตื่นเต้นอะไรเลยเนาะ
15,000 ค่ะ
ติดเชื้อตั้ง
ค่ะ
15,242 นะแต่น้ำเสียงฝนที่รายงานออกไปก็ธรรมดาเฉยๆชิวๆไม่เหมือนบางช่องโอ้โห วันนี้ 15,000 เนี่ยเห็นไหมคนละอารมณ์ไหม
เราก็เคยผ่านช่วงที่ติดเยอะๆอย่างเงี้ยนะ เยอะๆจำนวน
ฝนยังไม่รวมไงเดี๋ยวพี่จะรวมให้ดูวันนี้จะรวมให้ดู น้องๆดูนะวันนี้ 15,242 ฝนรายงาน
ค่ะ
ATK สิ
ATK อยู่ที่ 8,268 ค่ะสะสมแล้ว ATK 491,040 คน
เอาแค่ 8,268 ก่อน ATK
ค่ะ
ตัวเลขวันนี้ติดเชื้อ
15,000
15,242 บวก ATK เข้าไปล่ะ
ATK
บวก ATK เข้าไป
8268 เนาะ อยู่ที่ 23,510
เป็นไงทีนี้
ต้องรวม ATK นะ
ต้องรวมครับไม่รวมไม่ได้ คือเราอย่าโลกสวยนะวันนี้เราต้องรวมถามว่าทำไมต้องรวมครับ เหตุผลก็คือว่าตอนนี้ถ้าใครตรวจ ATK พอตรวจ ATK ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาให้ไปตรวจ RT-PCR ไหม
ค่ะตรวจ
ไม่ต้อง
ถ้าตรวจATK โดยพื้นฐานตรวจ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยพอ ATK ติดปั๊บเนี่ยโทร1330นั่นน่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
ประเมินเลยถูกปะ
ค่ะ
ใช่พอบวกปั๊บนี่แปลว่า
ถ้าติด2ขีดก็
1330เลยครับ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเอา 15,242 บวกกับ 8,000
268 เป็น
รวมเป็นทั้งหมด
23,510
20,000 นะคิดก่อนนะ
23510
23510 นะ
ค่ะ
ทีมงานขอภาพเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 ปีที่แล้วขึ้นมาครับ นี่ครับฝน เห็นยัง
ค่ะ
วันที่ 13 สิงหาคม 64 ปีที่แล้วเราตรวจพบติดเชื้อโควิดนี่คือวันที่สูงที่สุดเท่าที่เราเคยพบโควิดในประเทศไทยนะ
ค่ะ
23,418 ราย เห็นไหม แล้วเสียชีวิตวันนั้น 184 นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยพอเราเอาที่ตรวจแบบ RT-PCR บวกกับ ATK มัน 23,510 รายมันมากกว่า
เยอะกว่าวันที่
วันที่ 13 สิงหาคม 64 แล้วถูกไหม
สูงที่สุด
ทีนี้ผมให้ดูตัวเลขตรงนี้เนี่ย ไปดูของโลกทีนี้ ไปดูของโลกครับ นี่ของโลกตัวเลขยอดรวมนี่400 ล้านกับ600,000 กว่าคนแล้วนะตายไป5 ล้าน 8แล้วนะถัดไปเลยครับ ถัดไปเลยฮะ นี่คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อวันนี้ของโลกเนี่ยผมเอาวันนี้มารายงานให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
ค่ะ
ฝนมองเห็นไหม
ค่ะ
อเมริกาเท่าไหร่
อเมริกานะคะ วันนี้มีติดเพิ่มนะคะ 158,169 ราย
เอาอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวทีมงานไปที่ของเมื่อวานชาร์ตเมื่อวานของสบค ชาร์ตเมื่อวานของสบคนะครับเมื่อวานนี้ที่เขารายงานของสบคไปที่ของโลกก่อนครับ นี่แหละครับภาพนี้บอกให้เรารู้ว่าเมื่อวานนี้อันดับหนึ่งของโลกก็คือสหรัฐอเมริกา นะครับติดเชื้อ 227,000 เสียชีวิต 2,785 เมื่อวานนี้นะอินเดีย 65,000 ตาย 1,242 บราซิล 183,000 เสียชีวิต 1,295 นะครับฝรั่งเศสเมื่อวานไม่รายงานอังกฤษ 68,000 รัสเซีย 183,000 เสียชีวิต 669 ตุรกี 108,000 อิตาลี 81,000 เยอรมนี 238,410 ราย ใส่ดอกจันที่เยอรมนี
ค่ะ
ในขณะที่ยุโรปประเทศต่างๆตัวเลขมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยเยอรมนีนี่ก็จะไม่สูงครับ ในขณะที่อเมริกาสูงขึ้นนะครับเยอรมนีก็ยังไม่สูงในวันที่ยุโรปในวันที่อเมริกาลดลง นะครับแล้วก็หลายประเทศในยุโรปลดลงเยอรมนีกลับสูง
ค่ะ อืม
นี่มันกำลังสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ประเทศที่มันพีคสุดแล้วแล้วก็ลงต่ำไอ้ประเทศที่ต่ำๆกำลังพีค
ค่ะ ค่ะ
กำลังขึ้น กำลังพูดถึงประเทศไทยเลยแหละ
ประเทศไทยก็กำ
ใช่ไหมตอนนี้กำลังขึ้นใช่ไหม
ลังขึ้นและก็ขึ้นเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบว่าจะพีคอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ใช่ ใช่ สเปนเนี่ยเมื่อวานนี้ 62,000 นะครับอาร์เจนตินา 27,000 อิหร่าน 39,000 เนเธอร์แลนด์ 86,000 โปแลนด์ 46,000 นะครับอินโดนีเซีย 46,000 ยูเครน 38,000 แล้วก็ไปดูทางเอเชียของเราเมื่อวานนี้ดูที่ญี่ปุ่นนะครับนี่ขึ้นมาเกือบแสนแล้วนะญี่ปุ่นนะ
ค่ะ
95,949 เสียชีวิต141นี่พีคเลยนะของญี่ปุ่นเนี่ย
อื ม
จากที่เขาติดเชื้อกันหลักหมื่นเศษๆนะครับแล้วก็ติดไปเหลือหลักร้อย ญี่ปุ่นเนี่ยลงไปถึงหลักร้อยเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ขึ้นมาถึงเกือบแสนนะครับ 95,945 จะแน่ใจได้ยังไงว่าวันนี้รายงานพรุ่งนี้ญี่ปุ่นจะไม่เป็นแสนนะ
ใช่
จริงไหม
นี่มัน97,000แล้วอ่ะ90,000กับมัน 98,000เนาะ
95,000 95,000 95,000เมื่อวานนะ
เมื่อวาน
วันนี้มากกว่าอีกใช่ไหม
97,000
วันนี้ 97,000เลยนะบวกขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็มาเลเซียเนี่ยไป
97,000 ค่ะ
17,000 แล้วครับนี่ไม่รู้เขาบวก
อืม
ATK หรือเปล่ามานะ
ค่ะ
แล้วก็เวียด่นามฝนดูเวียดนามฮะ
ใช ค่ะ
เวียดนามนี่ 23,956 นะครับ
โอ้โห
23,000 เวียดนามเนี่ย
อืม
จากใกล้ๆไล่เลี่ยกับประเทศไทยเวียดนามไป 23,000 นะดูเกาหลีใต้อีกประเทศหนึ่งฮะ
ค่ะ 20,000ค่ะ
49,567 นะ
อืม
เกาหลีใต้นะครับ ตัวเลขเพิ่มสูงมากที่พูดตรงนี้ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมได้ตื่นตระหนกนะครับเราเรียนรู้กับตัวเลขตรงนี้นะครับตัวเลขตรงนี้มันจะบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าประเทศที่เคยติดเชื้อสูงๆเนี่ยตอนนี้ก็จะลงประเทศที่ติดเชื้อน้อยๆบัดนี้ขึ้นไปสูงนะครับตัวเลขจะเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่างเยอรมนีวันนี้20,000เยอรมนีวันนี้ตัวเลขล่าสุดเนี่ย200,000ไม่ใช่20,000 247,000 เมื่อวานนี้
ค่ะ
238,000 เยอรมนียังขึ้นอยู่นะครับนี่เห็นภาพของแอฟริกาที่เป็นต้นตอของโอมิครอนเนี่ยวันนี้แค่เพียง 3,169 เองนะครับ
ค่ะ
ญี่ปุ่นวันนี้ 97,000 อย่างที่ฝนว่านะ
ค่ะ
แล้วก็ของเกาหลีนะครับฝนเกาหลีอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เกาหลีเนี่ย
อืม
นะครับเพื่อจะดูเกาหลีวันนี้นะครับ มาเลเซียเนี่ยพรุ่งนี้รายงานในตัวเลขอยู่ที่ 19,000 นะวันนี้ 17,000 นะ
ค่ะ
นี่ล่าสุดนี้ 19,000 นะครับ 19,000 นะฮะ นี่คือตัวเลขที่เราเห็นเดนมาร์ก 50,000 เดนมาร์ก 50,000 เดนมาร์กนี่ก็คือเขาไม่ป้องกันแล้วนะตอนนี้นะ
ไม่ป้องกันแล้วคือเขาคลายล็อกแล้ว
ไม่ป้องกันแล้วเขายกเลิกมาตรการใช้ชีวิตเป็นปกติอะทั้งที่เขาติดเชื้อวันละ
อืม
50,000 สวีเดนพวกนี้ยกเลิกมาตรการควบคุมโควิดอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เวียดนามรายงานตัวเลข real time วันนี้เวียดนาม 26,032
โอ้โห
ของเวียดนามเพื่อนบ้านนะ 26,032 รายครับเสียชีวิต
ค่ะ
74 ที่จะต้องรายงานวันพรุ่งนี้ นะ เพราะฉะนั้นเราดูตัวเลขเหล่านี้เราก็จะเห็นนะครับข้อมูลของประเทศไทยของเราดูแลดูเทียบเคียงกับเพื่อนบ้าน นะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ
คืออย่างเราเทียบเคียงอย่างที่ฝนเคยบอกไปในรายการก่อนหน้านี้ว่าถ้าเทียบเคียงประชากรสัดส่วนใกล้ๆกันอย่างเช่นอังกฤษเนี่ยก็เกือบ70 ล้านคนเหมือนประเทศไทย
ครับ
เขาเลยจุดพีคไปละเขาเลยจุดพีคแล้วก็ลงมาจุดที่ต่ำละ ช่วงนี้เขาก็เป็นมาตรการของการคลายล็อกแล้วค่ะ เขาไม่ต้อง ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยในพื้นที่โล่งแล้วค่ะ
ครับ
ก็หรือว่าแม้แต่บางประเทศเนี่ยได้ยินข่าวว่า เขาผู้ป่วยโควิดสามารถอยู่ร่วมกับ คนที่ปกติได้
ใช่อยู่ร่วมได้
อ่าฮะ
เมื่อ วานเกาหลีเนี่ย 49,567 วันนี้เกาหลีเป็นเพิ่มอีกเป็น 54,113 เห็นนะ
ค่ะ และโดยลักษณะของพฤติกรรมของคนไทยเชื่อมั่นว่า ลักษณะของคนไทยเนี่ย ป้องกันการสวมใส่หน้ากากเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงที่มีโควิดเนี่ย2-3 ปีเนี่ยค่ะเขามีการคุมเข้มที่ดีมีวินัยถือว่ามีวินัยนะพี่ถนอม
แต่ตอนนี้มันหลวมๆแล้วไง ตอนนี้มันหน้ากากยังใส่จริงแต่ว่าเรายังไปโน่นนี่นั่นเพราะเราผ่อนคลายมาตรการใช่ไหมแต่ต่างชาติก็มาเพิ่มขึ้นวันนี้ก็ประชุมศบคป่ะ
อืม ค่ะเอาวันนี้เหรอคะ
วันนี้
ค่ะ
มันจะมีมาตรการออกมานะ แล้วก็มีข่าวออกมาในลักษณะทำนองว่าต่อไปนี้ถ้าใครติดเชื้อโควิดเนี่ยนะถ้าไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนจ่ายตังค์เองนะ
ใช่
ดีไหมอ่ะดีไหม
<laughs> โอ
ถ้าไปโรงพยาบาลของรัฐนี่ยังฟรีอยู่
้ ใช่ค่ะ
หรือจะรักษาตัวที่บ้านนี้ก็ฟรีแต่ถ้าคุณไปโรงพยาบาลเอกชนต้องจ่ายตังค์เอง
ค่ะ จ่ายตังเองถูกต้อง
จ่ายตังค์เอง
ก็
คือต่อไปนี้คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับคืออันนี้พอฟังอย่างนี้อย่าเพิ่งยังไม่จบนะเพราะว่าต้องรอมติศบคออกมา
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป ใช่ค่ะ
แต่ว่าโดยหลักเนี่ยคนจะมีสิทธิ์ของตัวเองอยู่แล้ว สิทธิ์ของตัวเองคืออะไรครับ
ค่ะ สิทธิ์ยูเซฟ
สิทธิ์ของตัวเองก็คือ ถ้าเราเป็นข้าราชการพนักงานวิสาหกิจเราก็รักษาฟรีถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ติดโควิดก็ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองก็ฟรี
ใช่ค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทมีประกันสังคมก็เข้าโรงพยาบาลประกันสังคมซึ่งโรงพยาบาลประกันสังคมจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่ ก็เข้าไปรักษาฟรีใช้สิทธิ์ของตัวเองไง
อืม
ถ้าเราเป็นชาวบ้านทั่วไปเราไม่มีสวัสดิการอะไรกับเขาเนี่ยเรามีสิทธิ์อะไรครับ
30 บาทนะบัตรทองเออ
บัตร ทอง ไม่เดี๋ยวนี้ไม่3 บาท30 บาทก็ไม่ต้องเสียแล้วเรามีสิทธิ์บัตรทองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
บัตรทองรักษาโรงพยาบาลไหนครับ
โรงพยาบาลอ่า
โรงพยาบาลรัฐ จริงไหม
ใช่ใช่
ทีนี้คนอย่างผมแล้วทีนี้คนอย่างฝนแล้วล่ะเราพอมีสตังค์
อืม
เราป่วยเราก็ไปโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมซื้อความสะดวกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปโรงพยาบาลเอกชนเราก็ต้องเสียตังค์เองถ้าติดโควิดแต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลรัฐเราก็ไม่ต้องเสีย
ค่ะ อืม
โอเคไหม
ค่ะ
ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าตอนนี้นี่ฟังจากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัย ที่รัฐบาลกู้เงินมา1,500,000 ล้านมาใช้ในสถานการณ์โควิดเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เหลือเงินอยู่เท่าไหร่ไหม1,500,000 ล้านนี่เหลือเงินอยู่เท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
เหลืออยู่100,000 ล้าน
โอ้เหรอคะ
เหลืออยู่100,000 ล้าน
อืม
ถ้าเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นก็ต้องเอาแสนล้านนี่มากระตุ้นต่อ ถ้าฟื้นแล้วก็คงไม่กระตุ้นแล้วก็ต้องใช้จ่ายที่จำเป็นแล้ว
ค่ะ
นะ
ส่วนมาตรการเนี้ยที่พี่ถนอมบอกไปก็น่าจะมีผลเริ่มดำเนินการวันที่1 มีนาคมนะคะ
อันนี้ก็ต้องดูนะว่าต้องดูม่ติศบคออกมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช คือเขาจะมีการปรับมาเป็นการให้บริการตามระบบปกติ แล้วก็จะมีการปรับอัตราค่าตรวจ RT-PCR ด้วยสำหรับการตรวจ2ในอัตราเขา สองครั้งในอัตรา900 บาทนะคะ
ครับแต่ผมเห็นด้วยนะฝนนะ
ค่ะ
ที่จะไปใช้ถ้ารักษาโรงพยาบาลเอกชนแล้วต้องเสียเองเนี่ยผมเห็นด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าคนที่อยู่โรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่มีสวัสดิการ มีประกันสังคมมีประกันชีวิตนะ
ประกันชีวิตใช่
ใช่ป่ะ
ก็เบิกจ่ายได้ส่วนหนึ่ง เบิกจ่ายได้ส่วนหนึ่งนะคะก็เชื่อว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอยู่แล้วแต่นี้ก็ซื้อความสะดวกสบาย
ใช่ถ้าเราต้องการความสะดวกสบาย ก็ใช้ประกันภัยประกันชีวิตของตัวเอง
แต่อย่าว่าไปว่าก่อนหน้านี้ที่รักษาโควิดที่ไม่ได้ออกมาตรการนี้อะค่ะหลายโรงพยาบาลที่เป็นเอกชนก็ผู้ป่วยโควิดที่เข้าโรงพยาบาลเอกชนก็เสียกันเองนะคะเขายินยอมที่จะเสียกันเอง
อันนั้นที่ยินยอมไง
อ่า
แต่ว่าที่โรงพยาบาลเอกชนเขาทำไอ้ hospitel ไงโรงพยาบาลเอกชนอะทำ hospitel อาการหนักเขาไม่รับนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ค่อยจะรับนะอาการหนักนะเอกชนเขาไม่ค่อยจะรับนะแต่เขารับอาการเบาๆเอาไปนอนอยู่โรงแรมไง
เขา
นั่นแหละส่วนใหญ่เขารับอย่างนั้น
แต่ช่วงคลัสเตอร์แรกๆเขารับอยู่ก็ไปรักษาตามโรงพยาบาลนะคะอย่างโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งที่มีความพร้อมเรื่องอุปกรณ์เนี่ยต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรต้องขอบคุณอะนะเรื่องของศักยภาพของเขาแต่ว่า ผู้ป่วยหรือคนไข้บางส่วนที่ยินยอมที่จะเข้ารักษาก็ยินยอมที่จะเสียค่าใช้จ่ายเองโดยการมีการมัดจำก่อนเข้ารักษาอะไรแบบเนี้ย
อันนั้น คนต้องการความสะดวกสบายไง
นะคะ ใช่แล้วก็
ต้องการซื้อความสบายไงต้องการจะมีเตียงชัวร์ๆไงเมื่อก่อนโรงพยาบาลรัฐเตียงเต็มไงเขาไปใช้เอกชนเอกชนบอกว่าถ้าจะมาโรงพยาบาลฉันเนี่ยขอมัดจำอย่างที่ฝนว่า
เต็ม โอนก่อนเลยโอนก่อนเลยก็เพื่อความมั่นใจว่าคุณจะมีสตุ้งสตังในการจ่ายเขาก่อนหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็การรักษาอันนี้คือ สุขภาพอะเนาะชีวิตแล้วก็แลกมาด้วยเงินไม่ได้
อันนี้เราให้คนรวยเขาทำอย่างนั้นได้
<laughs>
ให้คนรวยช่วยจ่าย
แต่อันนี้ก็มาตรการนี้ออกมาก็ชัดเจนอะชัดเจนกว่าเดิม
นะครับ ถามคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมในมาตรการนี้ถ้าออกมาจริงๆนะ
อืม
ถ้าส่วนตัวผมว่าก็โอเคนะช่วยกันลดค่าใช้จ่ายภาครัฐลงไปนะครับเพราะเงินกู้มันจะหมดแล้วไง
อืม ทีนี้คำถามจะมาถามว่าถ้าเอกชนเนี่ยนะต้องมานั่ง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเองแล้วแต่ละคนไปรักษาตามสิทธิ์แล้วผู้ป่วยเนี่ยตัวเลขเยอะขึ้นสูงขึ้นแล้วโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเตียงเพียงพอไหมอันนี้ก็ต้อง
ครับ ถ้าไม่พอก็เข้ามาโรงพยาบาลรัฐก็ไม่ได้ห้ามเลยครับ ก็เข้าโรงพยาบาลรัฐและตอนนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่มันก็คืออาการเล็กน้อยแล้วก็อยู่บ้านได้
ค่ะรักษาตัวเองที่บ้าน
ใช่ยกเว้นผู้ที่มีอาการหนักใส่ท่อช่วยหายใจอาการหนักซึ่งเราดูตัวเลขเนี่ยอย่างของเมื่อวานอาการหนักเนี่ย563ใส่ท่ออยู่ 114มันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหม
Home Isolation ค่ะ อืม
ถ้าเขามีสวัสดิการดีๆเขาก็ต้องไปเอกชนอยู่แล้วที่เขามีประกัน
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเขาไม่มีประกันเขาเป็นชาวบ้านใช้บัตรทองก็ไปโรงพยาบาลของรัฐอันนี้เขาไม่ปฏิเสธอยู่แล้วยังไงก็ฟรี
อืม ค่ะ
นะครับก็ดูต่อไปนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ไปดูของผู้เสียชีวิตเมื่อวานหน่อยนะครับเมื่อวานนี้เสียชีวิตกันทั้งหมด20รายเป็นชาย11หญิง9นะครับเป็นคนไทย19แล้วก็อีก1รายไม่ระบุว่าสัญชาติไหนนะครับ อายุเฉลี่ย74ปีน้อยสุด44มากสุด94ปีรักษานานสุดนะครับแล้วเสียชีวิต28วัน21วัน
อืม
แล้วก็เร็วสุดนะรักษาตัวแล้วเสียชีวิต6วัน 100% เป็นผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัวนะครับนี่ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วไปดูผู้ติดเชื้อรายภาคนะครับดูที่ภาคกลางครับฝนครับ
ค่ะไปดูภาคกลางกันก่อนเลยนะคะ
เอาที่หลักร้อยแล้วกันนะ
หลั
หลักพันเนี่ยหลักพันมีอยู่หลักพันอยู่
กร้อยหลักพันกรุงเทพมหานคร 2,635 รายนะคะ
ครับ
แล้วก็ รองลงมาก็จะเป็นสมุทรปราการ 986 รายค่ะ
ครับ
แล้วก็นนทบุรี 504 รายค่ะ
สมุทรสาคร317 นะปทุมนี้262นะนครสวรรค์215นครปฐม210นะครับที่หลัก200นะ
ค่ะ สุพรรณ195 เกือบแตะ200เนาะ
ครับ
ค่ะ
ลพบุรีก็128พิษณุโลก145นะครับตัวเลขสูงๆนะครับคุณผู้ชมกำแพงเพชรอีก101รายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อยู่ในเรือนจำ52เมื่อวานนี้ ไปดูภาคตะวันออกนะครับ
ภาคตะวันออกนะคะชลบุรี754ราย ฉะเชิงเทรา252รายปราจีนบุรี214รายระยอง211รายนะคะสระแก้ว122จันทบุรี111นี่หลักร้อยทั้งนั้นเลย
ครับ
หลัก10เนี่ยมีตราดเท่านั้นก็คือ26ราย ส่วนภาคเหนือค่ะภาคเหนือเนี่ยหลักร้อยเชียงใหม่252รายน่าน118รายนะคะแล้วก็อุตรดิตถ์93รายแพร่63รายเชียงราย53รายนะคะ ส่วนลำพูนเนี่ยยังเป็นหลักหน่วยคือ6รายเท่านั้นนะคะ ไปดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะตัวเลขที่สูงสูงเลยนะคะในหลักร้อย นครราชสีมา334รายค่ะ มหาสารคาม301รายนะคะ แล้วก็หลักร้อย277รายในขอนแก่นจำนวน277รายชัยภูมิ205ราย บุรีรัมย์เมื่อสักครู่บอกไปแล้วเนาะ289ราย ส่วนตัวเลขหลัก10เนี่ยก็นครพนมดูเหมือนจะน้อยหน่อย38รายอำนาจเจริญ24รายค่ะ ภาคใต้ค่ะภาคใต้เนี่ยโอ้โหภูเก็ต พบนะคะ434รายนครศรีธรรมราช372ราย ส่วนพัทลุง146รายชุมพร133รายนะคะ ส่วนภาคตะวันตกค่ะไปดูภาคตะวันตกกันบ้าง ราชบุรี379รายประจวบคีรีขันธ์205รายกาญจนบุรี129รายค่ะ ส่วนจังหวัดสงขลา142รายสุราษฎร์ธานี130รายนะคะ นี่คือตัวเลขรวมรายภาคนะคะที่เป็นลำดับ
ภาคตะวันตกอ่ะ
ภาคตะวันตกเมื่อสักครู่
รายงาน บอกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะบอกไปแล้วราชบุรี379รายประจวบคีรีขันธ์205รายแล้วก็เพชรบุรี197กาญจนบุรี129ตาก93รายค่ะ
ก็ดู10อันดับนิดหนึ่งนะครับทีมงานนะส่งภาพขึ้นไปใหม่10อันดับนะครับไม่ได้ส่งไว้ดอกไว้ก่อน10อันดับก็คือกรุงเทพมหานครใน 2,635 แล้วก็แนวโน้มกทมก็ยังสูงขึ้นอยู่อีกนะครับสมุทรปราการ986ชลบุรี754นนทบุรี504ภูเก็ต434ราชบุรี379นครศรีธรรมราช372กลับมาสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับโคราช334สมุทรสาคร317และมหาสารคาม301ราย เมื่อวานนี้ฉีดวัคซีนกันไปแล้ว นะครับถึงเมื่อวานนี้ครับ จำนวนทั้งสิ้น 119,279,006 โดสนะครับที่ฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้วันเดียว 254,370 ตอนนี้เขาเร่งฉีดเด็กอยู่ใช่ไหม
ค่ะเร่งฉีดเด็กอยู่
แล้วก็ สาธารณสุขทีมงานเปลี่ยนภาพได้แล้วครับไปเร็วแล้วครับผ่านภาพนี้ไปนานแล้วครับ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่าโควิดกทมมีแนวโน้มติดเชื้อเพิ่มขึ้นย้ำป้องกันตนเองอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็ กรมควบคุมโรคแนะหลังพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนงดออกกำลังกาย7วัน
เพราะว่าคือเขาไม่ให้ออกกำลังกายอย่างเช่นปีนป่ายว่ายน้ำกิจกรรมใช้แรงมากเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนค่ะหากเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบแล้วก็หากเกิดอาการรุนแรงหลังรับวัคซีนอย่างเช่นอาการจะเกิดอะไรบ้างเจ็บหน้าอกหายใจเร็วเหนื่อยง่ายใจสั่นไข้สูงมากกว่า39องศาปวดหัวรุนแรงอาเจียนทานอาหารไม่ได้ซึมไม่รู้สึกตัวควรพบแพทย์นะคะหรือว่าโทรศัพท์ไปที่1669เพื่อรับบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ
หรือโทรไป1422เนี่ยสายด่วนกรมควบคุมโรคนะ
1422ก็ได้
นะที่เขาแนะนำกันไว้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เรื่องของโควิดนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ อยู่กับมันแล้วล่ะตอนนี้นะ
เขาบอกว่าระลอกนี้เด็กติดเยอะมากขึ้นเหรอคะพี่ถนอมเขาเลยเร่งจะฉีดยาเด็กใช่ไหม
ฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน
กลุ่ม ใช่ค่ะปัจจัยเสี่ยงกลุ่มเด็กเล็กเนี่ย0 ถึง 4 ปีแล้วก็5 ถึง 9 ปีเนี่ย
ครับ
ติดเชื้อจากผู้สัมผัสร่วมบ้านเด็กประถมปลายถึงม.ต้นเนี่ย10 ถึง 14 ปีก็ติดเชื้อจากโรงเรียนวัยรุ่นจากพื้นที่เสี่ยงชุมชน ก็เลยจะเร่งที่จะฉีดยาฉีดวัคซีนในเด็กเนาะ
ครับ